การต่อข้อมูลแรสเตอร์นะคะ การต่อข้อมูลแรสเตอร์จาก Raster Catalog โดยต้องเก็บข้อมูลไว้ในรูป Geodatabase นะคะ ไปเปิด Lab ที่ 15 นะคะ เปิดขึ้นมาเลือก Raster Catalog นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สร้าง Geodatabase นะคะ ให้คลิกขวาที่ Raster Catalog ค่ะ เลือก New เลือกไฟล์ Geodatabase นะคะ แล้วตั้งชื่อ Mosaic ในที่นี้จะตั้งว่า Mosaic นะคะ แล้วก็ underscore name แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกขวาที่ Mosaic underscore name เลือก New Raster Catalog ค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ อยู่ในลักษณะนี้ Create Raster Catalog นะคะ ในช่อง Raster Catalog Name ค่ะ ตั้งชื่อลงไป ตั้งชื่อลงไปที่ Cardinal ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้งชื่อก่อนนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า Mosaic นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเลือกพิกัด เลือกพิกัด Indian เลือกพิกัดที่ UTM นะคะ แล้วก็ 1972 นะคะ WGS 1972 แล้วก็จะเลือกโซนที่ North ก่อนนะคะ North แล้วก็เลือกโซนที่ 47 ค่ะ และช่อง Output เลือกที่จัดเก็บโมเสสนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กด ค่ะ แล้วก็รอประมวลผล เมื่อเสร็จแล้วก็คลิกที่โค้ดนะคะ พอประมวลผลขึ้นมาแล้ว โมเสสจะอยู่ที่แถบแคตตาล็อก จากนั้นโหลดเลือกโหลด raster นะคะ Raster Catalog นะคะ จากนั้นก็เลือก
เลือกโม
เลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็โหลด แล้วก็เลือกโหลด Raster Database นะคะ Dataset ค่ะ คลิกเพิ่มข้อมูลในช่อง Input นะคะ โดย Add ข้อมูล Raster จากโฟลเดอร์ค่ะ จากโฟลเดอร์ Raster Catalog ค่ะ เลือกเข้ามาในช่อง Input นะคะ เลือกที่จัดเก็บ ระหว่างนั้น เลือกเสร็จแล้ว ก็กดโอเคไปเลยนะคะ ระหว่างนั้นเราก็รอให้มันประมวลผลออกมา ค่ะแล้วก็คลิกออก เมื่อจะเปิดตารางให้คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลค่ะเลือก Open Attribute Table ค่ะคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Data เลือก Mosaic Raster Catalog นะคะ ค่ะคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Data นะคะ เลือก Mosaic Data Catalog ก็จะเป็นช่อง Collection ก็จะเห็นช่อง Collection นี้นะคะ เลือกที่จัดเก็บแล้วตั้งชื่อในช่อง Name ค่ะ เปลี่ยนนามสกุลให้เป็น Imaging Imaging Image นะคะ ตั้งชื่อในที่นี้เราจะตั้งคำว่า Name ค่ะ แล้วเราก็ Image Image ค่ะ จากนั้นก็กด Save ค่ะ เดี๋ยวลืมตั้งตรงนี้นะคะ เราก็จะตั้งให้ ตั้ง x y ตรงนี้เป็น 25 แล้วก็ 25 นะคะ ค่ะ แล้วก็กด Save ค่ะ ค่ะ พอหลังจากเซฟแล้วหลังจากที่เราเซฟแล้วเขาจะมีภาพปรากฏขึ้นมาอย่างนี้นะคะ กดที่เครื่องมือนะคะ เครื่องมือ Full Extent นะคะ
เอง
ค่ะ เราไปที่ Full Extent แล้วก็จากนั้นคลิกที่เครื่องมือค่ะ Clear Select Feature ค่ะ อันนี้เราจะเอานำภาพมาต่อกันนะคะ แล้วก็คลิกขวาที่ Mosaic Name นะคะ Open Attribute ค่ะ ค่ะ ก็จะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ในเมื่อภาพมาต่อกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คลิกที่ Clear Select Feature ค่ะ ก็จะเป็นเพื่อที่จะลบเส้นสีฟ้านี้ออกค่ะ เมื่อไอแถบสีฟ้าหายไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราเอาเครื่องหมายถูกตรงนี้ด้านหน้าอันนี้ออกไปนะคะ ภาพก็จะอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับโอเคครับ